สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพ กระผม adisorn piengkes คุยกับอดิศร ตรงไปตรงมา ประจำวันอังคารที่ 15 กันยายน 2563 แม่ผม ชักไม่เชื่อ สายตาและหูฟังผมนะครับ ที่ ได้พูดได้ฟัง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน รัฐมนตรีฟันน้ำนมครับ ซึ่งเป็นเบบี้ทางการเมือง ได้เป็นรัฐมนตรีครั้งแรกก็ขึ้นเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเลย บอกว่าการชุมนุม วันที่ 19 กันยายน 2563 ที่จะถึงนี้ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ จะทำให้คนตกงานว่าอย่างนั้นนะครับ จะทำให้คนตกงาน แม่พระท่านสุชาติชมกลิ่นครับ ส่วนตัวผมไม่ค่อยรู้จักท่านเท่าไหร่หรอก ท่านได้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานท่านมีหน้าที่ที่จะต้องแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจ ปัญหาแรงงาน ลูกหลานจบมาทำงานได้ไม่ได้ยังไงไม่ใช่บอกว่าการชุมนุมจะทำให้คนตกงาน ไม่รู้ภาษีภาษาอะไรเลยหรือท่านไม่รู้เลยหรือว่าปัญหาของชาติบ้านเมืองปัญหาเศรษฐกิจปัญหาคนตกงานปัญหาคนว่างงานทั้งหลายทั้งปวงมันสืบทอดจากอะไร ผมบอกให้ก็ได้ สืบทอดมาจากที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผู้บัญชาการทหารบกทำการรัฐประหารเมื่อปี 2557 อยู่มาในการปกครองบ้านเมืองคสช.เป็นเผด็จการ ทุกภาคส่วนเศรษฐกิจ ทุกภาคส่วนในการทำมาหากินตกต่ำ ฝืดเคืองไปหมดครับ ไม่รู้จริงๆเลยครับท่านรัฐมนตรีฟันน้ำนมครับ สาเหตุต่างๆเกิดจากการปฏิวัติรัฐประหารและสืบทอดอำนาจมีรัฐธรรมนูญซึ่งเอาสวซึ่งประยุทธ์จันทร์โอชาแต่งตั้งเนี่ยมายกมือให้ประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรี ตกกระไดพลอยโจรมาแต่งตั้งท่านนี่แหละฟันน้ำนมเนี่ยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน แม่ ไม่เข้าใจปัญหาจริงๆผมเชื่อว่าประเทศไทยนะครับถ้าปกครองโดยระบอบประชาธิปไตยมาโดยตลอดบ้านเมืองมันไปไกลกว่านี้ นี่เตะตัดขาเอารัฐประหารเอาทหารมายึดอำนาจอยู่เป็นนิจสินอยู่อย่างนี้ครับมันอายเขาทั่วโลก ประเทศไทยติดอันดับสถิติว่าการทำรัฐประหารสำเร็จ ทำแล้วสำเร็จนะครับมากที่สุดในโลก มันเป็นเรื่องอับอายนะครับไม่ใช่เรื่องดีเรื่องเด่นอะไรเลย คุณสุชาติชมกลิ่นครับ กลับไปสำรวจดีๆว่า ปัญหาเรื่องเศรษฐกิจปัญหาคนว่างงานปัญหาคนตกงานเนี่ยสืบเนื่องจากพวกท่านไม่มีปัญญาบริหาร เงินงบประมาณปี 2564 นี่ผ่านคณะกรรมาธิการจะผ่านวาระ2วาระ3วันพรุ่งนี้เมื่อลืนนี้อยู่แล้ว ยังไม่มีปัญญาใช้ เงินงบประมาณตามเวลาของ ปีงบประมาณ 1 ตุลา 2563 เริ่มต้นปีงบประมาณ 2564 ยังไม่มีปัญญาใช้เงินงบประมาณก้อนนี้ครับบริหารงานกันยังไงอ่ะ ให้ใช้งบประมาณปี 63 ไปพลางๆก่อน ไปพลางๆก่อนได้อย่างไรคุณมีปัญญาคุณมีมันสมองคุณต้องวางแผนเป็นขั้นเป็นตอนสิ เงินคนแก่เงินคนชราก็ยังไม่จ่าย ครบตามกำหนดเวลา บริหารงานไม่เป็น แม่ท่านครับ เขาถึงจะออกมาชุมนุมกันหรือไงวันที่ 19 กันยาอย่าขัดขวางเลยครับ รัฐบาลชุดนี้หรือพรรคพวกที่มีความคิดปฏิกิริยาทั้งหลายได้อย่าออกมาขัดขวางลูกหลานซึ่งเขาจะทำหน้าที่ทางประวัติศาสตร์ของเขาเลย ถอยออกไปครับคนตกงานก็เพราะพวกคุณนั่นแหละ ที่เป็นรัฐบาล ที่บริหารงานแบบแย่ย่ำแย่ที่สุดเศรษฐกิจมันไม่ฟื้นจริงๆอย่าอ้างโควิดนะครับ อย่าอ้างโควิดนะครับ อย่าอ้างบ่อยๆเพื่อพยุงฐานะให้ตนเองสืบทอดอำนาจอย่าอ้าง อยู่ไม่ได้ก็ออกไปนักศึกษาเขาจะไล่แล้วเขาจะไล่พวกคุณแล้ว รัฐมนตรีฟันน้ำนมทั้งหลาย แต่งตัวชุดแม่ใส่ชุดขีดเลยนะครับใส่อย่างข้าราชการเป็นนักการเมืองไปแต่งตัวเหมือนข้าราชการได้อย่างไร ผมไม่เห็นด้วยนะผมไม่อิจฉาตาร้อนนะขีดขั้นอยู่บ่ามันจะหนักไปครับมันไม่เป็นอะไรกับ ไม่เป็นกันเองกับชาวบ้าน ไม่เหมือนการเมืองที่ประเทศญี่ปุ่นครับ วันสองวันนี้เขาครับพรรค NDP พรรคเสรีประชาธิปไตย เขาเลือกตั้ง หัวหน้าพรรคคนใหม่ ซึ่งหัวหน้าพรรคคนใหม่นี้แหละจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีแทนนายซินโซอาเบะ ซึ่งลาออกจากตำแหน่งเพราะปัญหาสุขภาพ นายอาเบะเนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีมา8ปีนะครับ คนที่ได้รับเลือกตั้งเป็นหัวหน้าพรรค NDP หรือเสรีประชาธิปไตยคนใหม่คือคุณโยชิฮิเดะซุกะ โยชิฮิเดะซุกะครับ ปัจจุบันเป็นเลขาธิการนายกรัฐมนตรีทำหน้าที่เป็นเลขาธิการนายกรัฐมนตรีมือขวาของนายกอาเบะมาตลอดเวลา8ปีครับ ท่านจะขึ้นดำรงตำแหน่งเป็นหัวหน้าพรรคและก็จะได้เป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศญี่ปุ่นคนต่อไป เป็นลูกชาวไร่ชาวนาเป็นลูกชาวไร่ครับสตรอเบอรี่ จากจังหวัดอาคิตะทางตอนเหนือของประเทศญี่ปุ่น ไม่ได้มีตระกูลเป็นนักการเมืองที่มีชื่อเสียงของญี่ปุ่นเลยนะครับ ปกติจะขึ้นเป็นนายกต้องเป็นทายาทของนักการเมืองที่มีชื่อเสียง แต่นายโยชิฮิเดะ ซูกะเนี่ยมาจากชาวไร่ จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยโฮเซ University ในกรุงโตเกียวนะครับ เริ่มต้นจากเป็นเลขานักการเมืองอยู่ที่โยโกฮาม่าและเป็นผู้แทนราษฎรอยู่ที่โยโกฮาม่าครับ เป็นคนที่นำประกาศเปลี่ยนรัชสมัยนะครับ พระเจ้าจักรพรรดิองค์พ่อผู้เป็นบิดาเนี่ยชราภาพก็ให้ลูกเป็นจักรพรรดินารุฮิโตะครับ เป็นจักรพรรดิของญี่ปุ่น จากพ่อไปหาลูกทำพิธีธรรมดาธรรมดานะครับ 10 กว่านาทีเสร็จแล้วนะครับ ท่านโยชิฮิเดะ ชูกะเนี่ยเป็นคนชูป้าย รัชสมัยเรวะนะครับสองตัวอักษรญี่ปุ่นสองตัวนะครับ รัชสมัยเรวะ เขาจึงเรียกนายกรัฐมนตรีว่าที่คนนี้ว่าโยชิฮิเดะ ขอประทานโทษกับซูกะเนี่ยว่าเป็นลุงเรวะครับ ลุงเรวะ เรวะเนี่ยแปลว่าความปรองดองที่งดงามนะครับ ญี่ปุ่นเขาพัฒนาทางประชาธิปไตยกันตรงไปตรงมาอย่างนี้แหละครับ ไม่มีการรัฐประหารอะไรทั้งสิ้น ประยุทธ์จันทร์โอชา หรือคณะรัฐมนตรีชุดนี้ไปศึกษาประวัติศาสตร์ญี่ปุ่นหน่อย รัชกาลที่ 5 สมัยนั้นครับญี่ปุ่นกับไทยเนี่ยเสมอภาคกัน ปัจจุบันเป็นยังไงครับ ฟ้ากับเหว พัฒนาไม่ได้แล้วครับ เพราะรัฐประหารเพราะการสืบทอดอำนาจนี่แหละประชาธิปไตย ลูกหลานเขาถึงจะออกมาชุมนุมมาประกาศศักดิ์ศรีของความเป็นไทยอยู่ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับ จึงขอเตือนรัฐมนตรีทั้งหลายนะครับเพิ่งได้เป็นก็อย่าไปพูด บอกว่าการตกงานชุมนุมจะเป็นการตกงานทำให้คนตกงานเลอะเทอะครับ คนตกงานก็เพราะพวกคุณแย่งอำนาจอธิปไตยจากคนที่เลือกตั้งมาต่างหากครับ คนที่เลือกตั้งมาเขาอยากให้พรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาล เพราะพรรคเพื่อไทยเป็นพรรคที่ได้อันดับหนึ่งพรรคพลังประชารัฐมาอันดับสองยังหน้าด้านเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นรัฐบาลกันอยู่ ไม่รู้ตัวหรือไง นี่แหละปัญหาต่างๆ พวกนี้เนี่ยกวางกินบักขามป้อมไปคาคอมัง มังบ่ขี้สามมื้อกระต่ายตาย กระต่ายตายแล้วจอนฟ้อนพันเลยเน่า จอนฟ้อนเน่าแล้ว เห็นอมพันเราเหม็น มันมีผลกระทบต่อกันครับ การรัฐประหารคือกวางเนี่ยกินมะขามป้อมมะขามป้อมคือรัฐประหารมันติดต่อ มันเป็นอุปสรรคต่อปัญหาการพัฒนาประเทศทุกด้านครับ มีทางเดียวพวกคุณต้องออกไป รัฐบาลชุดนี้ต้องออกไปทำรัฐธรรมนูญให้เป็นประชาธิปไตย ยุบสภา แล้วเลือกตั้งกันใหม่ เลือกคนที่ท่านรัก เลือกพรรคที่ท่านชอบ ถ้าจะให้รอบคอบต้องเลือกทั้งคนและพรรคไปพร้อมๆกันครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ